วันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของมุนกระแพง
เอ้ย แมงกะพรุน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโซไข่ สกุลมอญเลขที่ ยี่สิบเจ็ด ชั้นหกทับหนึ่งค่ะ ดิฉันนางสาวมิววริช ทศทิศรังสรรค์เลขที่ ยี่สิบสี่ ชั้นหกทับหนึ่งค่ะ
ดิฉันนางสาวพิชญาแอบทิพย์เลขที่ สิบเก้า ชั้นหกทับหนึ่งค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับ
การเคลื่อนที่ของแมงกะพรุนกันค่ะ เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ Let's go
ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับส่วนประกอบของแมงกะพรุนกันก่อนเลยนะคะ แมงกะพรุนมีเนื้อเยื่อสองชั้นก็คือเนื้อเยื่อชั้นนอกเนื้อเยื่อชั้นใน
ค่ะ โดยภายในลำตัวของแมงกะพรุนนะคะ จะมีของเหลวอยู่ค่ะ ซึ่งมีชื่อเรียกว่ามีโซเกลียค่ะ ซึ่งก็จะอยู่ระหว่างเนื้อเยื่อชั้นนอกกับเนื้อเยื่อชั้นในนะคะ โดยจะมีน้ำเป็นองค์ประกอบค่ะ แมงกะพรุนค่ะ จะมีช่องนะคะภายในลำตัวที่ติดอยู่กับปากค่ะ ซึ่งแมงกะพรุนนะคะ ก็จะพ่นน้ำออกมาทางปากนะคะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ได้ค่ะ
บริเวณนี้นะคะเราจะเรียกว่าเทนทาเคิลจะมีเข็มทิศจำนวนมากอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ หากเราไปสัมผัสโดนก็จะเกิดการระคายเคืองกับผิวหนังได้ค่ะ
เราจะพาไปดูกันว่าแมงกะพรุนนั้นเคลื่อนที่ได้อย่างไรค่ะ
จากวิดีโอนี้นะคะ ให้เราสังเกตเนื้อเยื่อบริเวณขอบกระดิ่ง นั่นก็คือส่วนนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าการเคลื่อนที่ของแมงกะพรุนเกิดจากการหดตัวของเนื้อเยื่อบริเวณขอบกระดิ่ง และผนังลำตัวสลับกันค่ะ
การกระทำนี้นะคะทำให้เกิดแรงดันของน้ำผลักตัวของแมงกะพรุนเคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงกันข้ามกับน้ำที่พ่นออกมา และการหดตัวนี้ทำให้แมงกะพรุนเคลื่อนที่เป็นจังหวะค่ะ
พวกเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ